สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองรีวิว น้ำหอม อย่าหาว่าอวดรวยได้ยังไม่ได้รวย แต่ พอดี แถวบ้านประโคนชัยไม่มีขายไง ก็เลย อยากลองใช้ดู พอดีมีพี่เขา พาไปเดินในเมืองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พี่เขาพาเข้าไปดูร้าน LOUIS VUITTON แล้วบังเอิญเขาพาไปลองน้ำหอม ดมปุ๊บชอบเลยติดเลย อันนี้ <laughs> ทำเป็นความผิดของพี่สาว พี่สาวไม่น่าพาผมไปเลย ชอบเลยหอมมาก อ่านี่ เมื่อวานก็เลยไปดาวมา เดี๋ยวจะมาดูว่า เขาให้อะไรมาบ้าง คือเกิดมาไม่เคยใช้ครับ ก็เลยจะลองใช้อยากจะลองดู นี่บิน คือ ราคามัน มันต้องแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนล่ะ นี่ราคา ไหนล่ะ เห็นไหม สามร้อยแปดสิบห้าฟรัง ก็ไปคูณยี่สิบห้าดูว่ามันเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบห้าคูณยี่สิบห้า ไม่รู้ว่าใช้แล้วจะบินได้หรือเปล่า แต่ถ้าบินได้นี่ บินไม่กลับเลยนะ บินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูว่า มันเป็นยังไง สามร้อยแปดสิบห้า คร่าวๆนั้นเราคร่าวๆหมื่นกว่าๆไม่หมื่นกว่าๆ คูณสามสิบห้า ดู ข้างในแน่น ข้างในหมื่นกว่าบาทเพื่อ แต่เคยไปลองดูแล้วนะครับ เคย วันนั้นไปลองกับ มันเปิดยังไงเนี่ย เปิดข้างๆ อ๋อ เปิดข้างๆนะ เปิดข้างๆนะ เปิดข้างๆนี้ หล่นออกมาแตก ข้างในคือเป็นอย่างนี้ ฮุบ ผิดข้าง เกือบแล้ว เป็นไงล่ะ ไม่ได้โง่นะ แต่ไม่เคยใช้ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ กลับหัวกลับหางใช่ไหม ฝามันจะเป็นหัวแม่เหล็กนะทุกคน หัวมันเป็นหัวแม่เหล็ก พอวางปุ๊บ มันเข้าไปอย่างนี้เลย เออ แป๊บ แต่ความหอมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าเคยลองแล้ว ฉีดครั้งหนึ่ง ติดเป็นอาทิตย์เลย คิดว่า ฉีดเสร็จจะไม่อาบน้ำ จะ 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 จะไม่อาบน้ำสักเดือนหนึ่ง จะดูว่ามันจะอยู่ถึงไหมเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเลยใช่ไหม <laughs> จะไม่อาบน้ำสักเดือนหนึ่งเนาะ อ่า ลองดมกลิ่นดู คือหอมมาก <laughs> เมื่อกี้ฉีดไป ฉีดไปปิ๊ดเดียวนะ ฉีดปิ๊ดเดียวจริงๆแบบว่า ปิ๊ดเดียว แล้วมัน คือปิ๊ดเดียวนี่คือมันเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้อยากจะฉีดแค่ครึ่งปิ๊ดพอ หอมมาก ว้าว หอมจริง <laughs> หอมก็หอมสมราคาก็เลยเนาะ โอเค งั้นก็แค่นี้แหละ ครั้งแรกในชีวิตที่ใช้น้ำหอมราคาหมื่นกว่าบาท ไม่ได้อวดรวยนะ เพราะยังไม่รวย แค่อยากจะให้ คน ประโคนชัยได้ดูได้เห็นได้รู้จักมัน มันคืออะไรวะ อ๋อ LOUIS VUITTON ครับ LOUIS VUITTON นะครับ LOUIS VUITTON ไปละ แค่นี้แหละ